และในวันนี้ผมก็ได้สร้างห้องโถงห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่โคตรกว้างใหญ่มาก ซึ่ง challenge ในคลิปนี้ก็คือ ผมจะนำคนทั้ง 400 กว่าคนเนี่ย เข้ามาแข่งขันกันอยู่ในห้องนี้ ว่าถ้าใครอยู่ได้นานที่สุดเนี่ย ก็จะได้รับเงินรางวัลไปเลย 100 ล้านบาท และตอนนี้ประตูก็ได้เปิดแล้ว เอาแล้วนะทุกคนฟังทางนี้นะ หลังจากที่ทุกคนได้รับรหัสผู้เข้าแข่งขันไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถออกจากเกมได้จนกว่าจะตกรอบ ซึ่งหมายความว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนใจได้นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากออกจริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง ส่วนกติกาเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ทุกคนจะต้องอยู่ในห้องโถงนี้ให้ได้นานที่สุด ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลไปเลย 100 ล้านบาท ซึ่งผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครแพ้แล้วก็จะได้ไปที่ชอบที่ชอบกันได้เลยนะ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจว่าที่ไหนก็นี่เลยตรงนี้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยนี่นายจะไปไหนอะที่แข่งเกมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ เอานี่นายไม่รู้เหรอว่าห้ามหนีอะผู้เล่น 416 ถูกกำจัด ไอ้นี่มันขี้โกงชะมัดเลยฮะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พวกนายจะมองฉันกันทำไมเนี่ย มองไปทางอื่นไม่ได้หรือไง ฟังกฎกติกากันต่อเลยนะครับผม คือว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ในห้องนี้ให้ได้นานที่สุด และในแต่ละวันเนี่ย ก็จะมีอุปสรรคให้ทุกคนได้ท้าทายกันด้วย ซึ่งแต่ละวันเนี่ยไม่ได้อยู่กันเฉยๆแน่นอน เพราะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อ เอาล่ะนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ถูกใจจะนะ โดนยิงแน่นอน โย่ตอนนี้ผู้เล่นเริ่มทยอยเข้ากันไปแล้วนะครับผม ซึ่งห้องข้างในเนี่ยกว้างมากพอที่จะบรรจุคนได้ตั้ง 400 กว่าคนได้เลย ตอนนี้ผู้เล่นก็ได้เข้ามากันเกือบหมดแล้วนะครับผม และในตอนนี้ผู้เล่นคนสุดท้ายก็ได้เดินเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะทำการปิดประตูเลยแล้วกัน เอาแล้วนะ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็จะไม่สามารถออกไปได้อีก โย่ Skibidi Toilet ก็มาแข่งด้วยเหรอเนี่ย อยากรู้จริงๆเลยว่าข้างในเป็นใครเนี่ย โอ้ เอาแล้วนะ นายฟังฉันให้ดีๆ ถึงแม้ว่านายจะมีของวิเศษมากมายหลายอย่าง แต่ฟังนะ ห้ามใช้ของวิเศษในการเอาตัวรอด ถ้าไม่งั้นเนี่ยโดนยิงแน่นอนเอาเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกเหมือนมีคนอยากออกนะเนี่ย แต่จะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะพาออกไปเอง ผู้เล่น 210 ถูกกำจัด เอาแล้วนะพวกนายไม่ต้องตกใจกัน โยนี่นายก็พาลูกมาแข่งด้วยเนี่ย แต่จำไว้นะว่าผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เออ นี่นายจะทำอะไรนะโอ้ นี่นายฆ่าลูกตัวเองเหรอเนี่ยทำไมนายทำแบบนี้ล่ะ เสือก โย่หมายเลข 313 นี่มีรถส่วนตัวด้วยเว้ย ว่ามันไม่โกงไปไหนเหรอ เอาแล้วนะผู้เล่นทุกคนในการแข่งขันวันแรก ก็อาจจะยังไม่มีอุปสรรคอะไร เพราะฉะนั้นจะขอตัวไปทำธุระก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา โอ้ยปวดขี้จริงๆเลย ขี้สักหน่อยดีกว่าโอ้ นั่งลง เฮ้ย อ้าวเฮ้ยทำไมจำนวนผู้เล่นถึงลดลงเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ต้องรีบกลับไปซะแล้ว ว่าตอนนี้ทางในห้องเป็นยังไงบ้างโอ้ใกล้ถึงประตูแล้วใกล้ถึงประตูแล้วเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย โย่นี่นายฆ่าคนเลยเหรอเนี่ยผู้เล่น50โอ้ยโดนเหยียบหมดเลย โอ้ยพวกไดโนเสาร์พวกนี้ก็ไม่ยอมครับผมโอ้โหกระทืบใหญ่เลยส่วนไอ้โครงกระดูกไดโนเสาร์นี่ก็ เอาไปกินแล้วครับผมโอ้โหถึงกับฆ่ากันเองเลยสงสัยคงร้อนเงินมากเลยนะเนี่ยโอ้ย Skibidi Toilet นี้ก็ไม่ยอมแพ้ผมอุ้ยโอ้ยโอ้มาทำคนตายเลยโอ้โห โอ้หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วนี่พวกนายจ้องอะไรกันเนี่ย เฮ้ออุ้ยนี่มันขับรถลอยได้ด้วยว่ะ โอ้ยเร็วเร็วเร็วอุ้ยอันนี้โดนไดโนเสาร์แล้ว โอ้โหอุ้ยมันอุ้ยหมายเลข313นี่มันขับชนเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนอะไรโอ้ยไอ้นั่นเป็นไงบ้างนั่นน่ะโอ้โหไอ้นี่ตายไหมเนี่ยโอ้โห ดูหน่อยว่ามันยังเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าโอ้มันยังไม่ตายเหรอเนี่ยอุ้ยมันไปแล้ว พวกนี้มันมารวมตัวกันนะไม่รู้มันทำอะไรกัน ไอ้หมายเลข444นี่มีลูกน้องด้วยฮะ จะทำอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหมันก็เป็นอีกตัวตึงอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหไปเลยโอ้ โหมันชนกันแล้วโย่ตัวตึงทั้งสองกำลังจะมาปะทะกันเนี่ยคนนี้มันลุมดูกันใหญ่เลยโอ้ยมันเริ่มกันแล้วอุ้ยโอ้ยตีไปโคตรแรงครับผม โอ้โห โอ้หมายเลข050หลบไปแล้วโอ้มันลุกขึ้นมามันจะโอ้ยโอ้ยหมายเลข444ที่โดน ช่างแล้วนี่นะครับหมายเลข050 vs หมายเลข444ครับผมโอ้โห โอ้โหมันซัดกันไม่โอ้ยโอ้ย โอ้โหอีหมายเลข021นี่มันก็เหมือนมันเก็บกดเนี่ยมันเตะคนตายหมดเลยอ่ะ โอ้โหตอนนี้มันนะครับ งัดคอกันแล้วผม ใครจะชนะวะเนี่ยโอ้โหอุ้ยหมายเลข444โดนทุ่มไปแล้วโอ้โหโอ้อุ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยนี่โดนคืนโดนคืน โอ้โห นี่โดนหนักเลยสงสารเนี่ยโอ้ โอ้หมายเลข444นี่สลบไปแล้ว ทุกคนรีบมาดูอาการกันใหญ่เลยนะครับว่าเขาตายหรือเปล่านะครับผม และลูกน้องของหมายเลข444ทั้งสองก็ได้มาแล้วผมมาตรวจดูอาการว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยหมายเลข344นี่ก็ตามไปด้วยครับผม โหรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะมีคนบาดเจ็บหนักนะเหมือนจะโดนลูกหลงมา โอเคแล้วลูกน้องของหมายเลข444ก็ได้มาถึงแล้ว ดูกันว่าเป็นไงบ้าง โอ้โหหนักเลยนะเนี่ยอาการแบบนี้โอ้ หมายเลข444ยังไม่ตายโอ้ไปแล้วโอ้โหเหมือนมันจะสู้ต่อได้โอ้ยมันปัดผู้เล่นคนนั้นตายหมดเลย ไดโนเสาร์กลุ่มนี้ก็ ซัดคนกันแบบ กระทืบเลยกระทืบเลยโอ้ โหแล้วแบบนี้มันจะใครจะชนะวะเนี่ย โครงกระดูกไดโนเสาร์นี่โอ้โหเรียบร้อยผมหมายเลข050โอ้โหโดนอีกรอบโดนอีกรอบ เอาไงต่ออันนี้โอ้ยทุ่มเลยโอ้ยโอ้ย มันซัดกันรุนแรงมากครับผมโอ้โหโอ้โห โอเคผมโอ้ยลูกน้องมาแล้วลูกน้องของม้ามาแล้ว โอ้โหตอนนี้โดนล้อมแล้วผมดูซิว่าโอ้ กูว่าไอ้นี่ชนะแน่เลยส่วน3ตัวนี้นะครับก็กลับมาวางแผนกันแล้วนะครับว่าจะเอายังไงกันต่อดีโอ้โหตอนนี้นะครับไดโนเสาร์หมายเลข376โอ้โหกระทืบเลยโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห ถึงกับหลบทางให้เดินเลยครับผมเพราะว่า ตอนนี้หมายเลข050เป็นตัวตึงของห้องนี้ ตอนนี้หมายเลข094ก็อยากตึงบ้างนะครับโอ้ เตะหมาเลยครับผม โอ้โหไอ้นี่ตายเลยฮะหมายเลข452โอ้ยเตะโอ้ยเตะหลังโอ้โห ตายหมดเลยโอ้โห โอ้หมายเลข253นี่กำลังจะทำอะไรเนี่ยตอนนี้มันลอยขึ้นแล้วครับผมเฮ้ยมันลอยขึ้นไปแล้วเฮ้ยจะทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไดโนเสาร์หมายเลข376ตายเลยโห เรียบร้อยฮะทำไมมันตายง่ายอย่างงี้ ไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยหมายเลข052เนี่ยโอ้ โดนหมายเลข041สอยไปแล้วครับผมโอ้โหโอ้โดนโอ้กระทืบใหญ่เลยนะผมมันคงสงสัยว่าข้างในมีอะไรมันมีชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ โย่สปีกเกอร์แมนก็มาแล้วนะผมสปีกเกอร์แมน ดูกันนะครับผมมันจะไปจัดการใครโอ้ตอนนี้หมายเลข203กำลังจะถูกหมายเลข221ดูดเข้าไปนั่นคือ Skibidi Toilet นั่นเองอุ้ย จังหวะนี้สปีกเกอร์แมนหมายเลข053ก็ได้มาแล้ว จะทำไงต่อเนี่ยโอ้โหเตะเลยครับผมเรียบร้อยปิดตำนาน Skibidi Toilet หมายเลข221ไอ้นี่รอดแฮะเฮ้ยมันมากินหมายเลข052แล้วว่ะโอ้ อะไรเนี่ยหมายเลข006โอ้ ยไอ้นี่ก็ตึงไม่เบาเนี่ยตอนนี้ในห้องนี้มีตัวตึงมากมายครับผมไอ้แบทแมนนี่ก็มาเหมือนครับผมหมายเลข064อุ้ยโอ้มันบินไปแล้ว โอ้โหตอนนี้กำลังกระทืบคนใหญ่เลยครับผมไดโนเสาร์ตัวนี้โอ้ ยโดนแบทแมนตำเลยตายเปล่าไม่รู้นะ โอ้ ยหมายเลข203เอาคืน แบทแมนตัวตึงแต่โผล่มาแป๊บเดียวแบทแมนตายแล้วไอรอนแมนมาแทนครับผมโอ้ไอรอนแมนก็มาด้วยเฮ้ยมันกำลังจะไปจัดการหมายเลข201นะครับผมเฮ้ยอยู่ดีนี้เลย ห้ามใช้พลังในการเอาตัวรอดหากฝ่าฝืนถูก ผู้เล่น263ถูกกำจัด แต่ทำไมรู้สึกว่าผู้เล่นลดลงไปเยอะเลยนะตายไปไม่กี่คนเองนี่พวกนายกำลังทำอะไรกับประตูอยู่เนี่ยเอ้ยนี่พวกนายหนีด้วยการใช้ประตูไปไหนก็ได้เหรอเนี่ยนายนี่เป็นคนที่ขี้โกงที่สุดในโลกเลย ผู้เล่น375ถูกกำจัด เอาแล้วนะผู้เล่น398นายก็อีกคนเป็นตัวนำพาความขี้โกงเอ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว เอามันขึ้นรถไปแล้วโอ้ เงี้ยว โอ้มันไปไกลแล้ววะถือว่ามันรอดไปแล้วกัน โอ้ยโอ้โห ผู้เล่น50นี่ก็ยังฆ่าคนต่อไปเรื่อยๆ โหตอนนี้นะครับในห้องนี้ก็เริ่มคนตายกองเพียบเลยนะทุกคน เอาเลยนะทุกคนวันที่ 1กำลังจะหมดลงแล้วให้ทุกคนวางอาวุธและหยุดต่อสู้หากใครยังสู้อยู่ต้องถูกกำจัด โอเคผมและตอนนี้พนักงานเก็บศพก็ได้มาแล้วเอาล่ะไปเก็บศพมาได้เลย ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่รอดจากการโดนฆ่ามาได้ ซึ่งจำนวนผู้รอดชีวิตก็อยู่ในจำนวนที่น่าพอใจเลยทีเดียวและตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วผมจะทำการปิดไฟเพื่อให้ทุกคนพักผ่อนส่วนใครที่บาดเจ็บหนักก็ นี่เอานี่ไปใช้รับรองว่าพรุ่งนี้เช้าตายเอ้ยหายในทันทีแน่นอน เอาเลยนะทุกคนวันที่ 1กำลังจะหมดลงแล้วขอให้ทุกคนนอนพักผ่อนกันอย่างมีความสุขราตรีสวัสดิ์นะครับผมบ๊ายบาย โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย โอ้แล้วดูเหมือนว่าแขกรับเชิญกำลังจะมาแล้วนี่ขอเปิดประตูหน่อยด้วยกัน โย่มาแล้วมาแล้วดูซิว่าเป็นใครเอ่ย โอ้เป็นพวกพนักงานเก็บศพนี่เอง โอเคและตอนนี้ก็ได้เข้ามาในห้องแล้วผมเพื่อที่จะเล่นเกมต่อไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนหนีเว้ย เฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วโอ้โหเผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยเนี่ยเปิดประตูนิดเดียวมันหนีไปแล้วโอ้ยแบบนี้อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ผู้เล่น395ถูกกำจัด โอ้ยคนเราเนาะเผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย มาแล้วรีบมาเก็บศพแล้วเข้า ดีมากเอาเลยนะทุกคนในวันที่ 2ก็จะมีอุปสรรคเพิ่มเข้ามานั่นเอง โดยพนักงานเก็บศพจะขับรถบรรทุกคันนี้ ขับไปเรื่อยๆวนไปวนมาในห้องโถงห้องนี้ซึ่งหน้าที่ของผู้เล่นทุกคนก็คือต้องทำการหลบนั่นเองหากใครหลบไม่ทันก็จะต้องถูกรถชนตายแล้วก็ตกรอบไปแค่นั้น ตอนนี้ยังไม่มีคนตายพวกนายกลับที่พักไปก่อนได้เลยแล้วกัน ขอปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวเผื่อมีคนหนีไปอีก อ้าวนี่ โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องโดนชนไปหนึ่งโอ้เรียบร้อยโอ้โห อุ้ยไอ้นี่รอดฮะโคตรมีบุญเลยโอ้เรียบร้อยเอ้ยผู้เล่น404กำลังจะโดนเหยียบโอ้ยมันรอดใต้ท้องรถเนี่ยโคตรดีนะเนี่ยเพราะตัวเล็กไงเลยรอดโอ้โหโอ้เกือบไปอีกรอบแล้ว นี่นายจะยืนเฉยๆอยู่ทำไมเนี่ยทำไมไม่หนีไปต่อล่ะโอ้โหคนหลบหลังนายเพียบเลยอะ รถมาแล้วโอ้ยโอ้โหไอ้นี่มันตัวใหญ่มันชนไม่โดนนะโอ้โหชนรอบ3 4 5โอ้โหโอ้โหชนไปกี่รอบแล้วครับไม่โดนเลยโอ้โห โอ้โหมันคุ้มครองคนไว้ครับผมปกป้องคนอื่นไว้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยหมายเลข6โอ้โห โอ้ รถถึงกับยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะผมชนไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันเอาตัวทาบกับกำแพงเพื่อที่จะหลบรถนะครับผม รถมาแล้วรถมาแล้ว โอเครอดไปแล้วกันไอ้ผู้เล่น392นี่ก็ยืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะเอ้ยผู้เล่น49มาโอ้โดนผลักเรียบร้อยแล้วไงโอ้ เรียบร้อยโดนเหยียบไปแล้วโอ้โดนนี้ก็โดนเหยียบ โอ้ลาบูบูก็มาแข่งด้วยครับผมโอ้ โดนรถเฉี่ยวไปนิดเดียวเองโอ้เกือบไปแล้วนะเนี่ยนั่งโดดเดี่ยวทำใจโอ้ เรียบร้อยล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 อยโอ้ยนี่ไม่ลอยโดนชนนะเดี๋ยวนะไอ้หมายเลข34นี่มันมาทำอะไรเนี่ยฮะมันพาเพื่อนมารวมตัวกันเยอะเพื่อที่จะทำที่กันชนกำแพงเหรอเนี่ย โอ้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ก่อนที่จะมารักษากำแพงเนี่ยเข้าใจไหมฮะเดี๋ยวก็โดนชนหรอกโอ้นั่น พูดยังไม่ทันขาดคำ เรียบร้อย แล้วผู้เล่น398มันทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะนี่มันของวิเศษนี่หว่า มันคือห่วงป้องกันแรงกระแทก โอ้โหนายนี่มันขี้โกงที่สุด รถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้ โหรถนี่มาเข้ามาไม่ได้เลยครับผม โอ้แล้วเข้ามาโอ้โหเข้ามาก็ติดแบบนี้ผมไม่สามารถเข้าไปชนได้ โอ้โหนี่มันเอาเปรียบที่สุดเลยอะ เอาเป็นว่านายถูกกำจัดแล้วผู้เล่น398ผู้เล่น398ถูกกำจัดของวิเศษชิ้นนี้ฉันขอเลยแล้วกันนะ โย่ทันจิโร่กิโนสุเกะก็มาแข่งด้วยเนี่ยโอ้โคตรตึงเลยเนี่ย ว่าแต่ทำไมมันไม่ขยับเลยมันเป็นอะไรเปล่าเนี่ยอ้าวนี่มันรูปภาพนี่ ใครให้รูปภาพมาแข่งได้วะเนี่ยโอ้โห โหซีเรียสกันขนาดนี้ก็ยังมาตีกันเนี่ยผมผู้เล่น94กับผู้เล่น230โอ้โหมันตีกันใหญ่แล้วโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย230โดนโอ้ โหมันตีกันอีกแล้วสงสัยมันอยากชนะเนี่ยโอ้โห โอ้ยโดนผลักแล้วแล้วไงต่อ โอ้โหเหมือนผู้เล่น94จะสลบไปเลยครับผมโอ้เรียบร้อยเย้รอดแล้วโว้ยรอดแล้วโว้ยโอ้ยไปดีกว่า ทันจิโร่ก็โอ้เรียบร้อยยังพูดไม่ทันจบเลย โอเค แล้ววันที่ 2 ก็ได้หมดลงแล้ว รถก็ออกไปจากห้องนี้ได้สำเร็จ โอเค ตอนนี้รถก็ได้ออกไปแล้วนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่หลบรถเก่งกันด้วยนะครับผม และจำนวนผู้รอดชีวิตในตอนนี้ก็คือ 42 คนนั่นเองครับผม ว่าแต่หมายเลข 404 เพื่อนพวกนายไปไหนแล้วล่ะ เย่ได้กลับบ้านแล้วโว้ย ถือว่าไอ้นั่นมันรอดไปแล้วกัน ซึ่งในเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ มันก็วุ่นวายพอสมควร ผมก็หวังว่าไอ้โครงกระดูกไดโนเสาร์นั่นมันคงตายไปแล้วล่ะนะ เอาเป็นว่าช่างไอ้บ้านั้นไปด้วยกันนะ และต่อไปนี้ผมก็จะทำการปิดไฟ เพื่อให้ทุกคนพักผ่อน เอาแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 3 กันด้วย และมีผู้รอดชีวิตถึง 41 คนด้วยกัน และอุปสรรคในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็แค่จะให้ทุกคนเนี่ยจับกลุ่มกันเป็น 4 กลุ่ม โดยยืนหลังป้ายที่ผมไว้วางไว้ให้ ตอนนี้ก็เริ่มมาเลือกกลุ่มกันได้แล้วครับผม ซึ่งในแต่ละกลุ่มก็จะมี 10 คน เลือกกันตามใจชอบได้เลย กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 และกลุ่มที่ 4 โหตัวตึงนะเนี่ย โดยกฎกติกาก็ไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่งผมจะทำโดยการให้ผู้เล่นหมายเลข 139 เป็นคนหมุนตัวนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้เล่นหมายเลข 139 หมุนตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วหันหน้าไปหยุดที่ใคร กลุ่มนั้นก็จะได้เป็นผู้โชคดี แล้วก็จะได้รับรางวัลไปเลย ซึ่งรางวัลนั้นเดี๋ยวผมจะบอกตอนจับได้เลยกันนะ เอาล่ะผู้เล่น 139 หมุนตัวได้เลย ตอนนี้น่าลุ้นนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะนะครับผม กลุ่ม 2 เป็นผู้โชคดีครับผม เอาเลยนะเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลกลุ่ม 2เลยกัน กลุ่ม 2 ถูกกำจัด ขอแสดงความยินดีกับคนดวงดีทั้ง 31 คนด้วยครับผม ขอเช็คก่อนนะว่า ตอนนี้ยังมีใครเหลือรอดไปบ้าง นี่โอ้มาแล้วก็ลูกน้องทั้งสองก็ยังรอดอยู่ ลาบูบูก็ยังอยู่นะครับผม ส่วนไดโนเสาร์นี่เหลือตัวเดียวแล้ว นี่ ส่วนโครงกระดูกหมายเลข 50 นี่ก็ยังอยู่นะผม โอ้โห ขนาดมันทำไม่ดีมาเยอะมันยังโชคดีเลยอะแต่เดี๋ยวนะทำไมในนี้มี 30 คนได้อะว่าแต่หายไปไหนคนนึงอะ เฮ้ย นี่พวกนายทำบ้าอะไรกับผู้เล่นอยู่เนี่ย พอดีว่าผมเห็นว่ามันเป็นเศษเกินนะครับ ผมอยากให้มันมี 30 คนนะครับ เพราะว่าเลข 30 เนี่ยมันสวยดีครับ ใช่ไหมครับท่านประธานใครบอกให้ยุ่งกับผู้เข้าแข่งขันไม่ทราบฮะ ถือว่านี่มันโชคร้ายไปเลยนะผู้เล่น 85 เอาเลยนะ แล้ววันที่ 3 ก็กำลังจะจบลงแล้ว ผมจะทำการปิดไฟเพื่อให้ทุกคนพักผ่อน เอาแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 4 กันด้วย และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากห้องนี้ก็คือ Pop It อันนี้นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือ ให้ทุกคนเดินอยู่บน Pop It อันนี้ ซึ่งในแต่ละก้าวที่คุณเดินบน Pop It ต้องมีความระมัดระวังสูงมาก ถ้าเกิดว่าใครเหยียบแรงเกินไปเนี่ย Pop It มันก็จะยุบไป แล้วคุณก็จะเด้งออกทันที ซึ่งการเด้งนั้นจะเด้งสูงมาก จนคุณตกลงมาตายได้เลย เพราะฉะนั้นการแข่งขันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงมาก แต่ว่าการแข่งขันเนี่ยนะ จะมีพนักงานเก็บศพ คอยจับตามองเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วทำตัวดีๆกันด้วยล่ะ เอาเลยนะ ใครอยากเปิดตัวก่อนก็เชิญมาได้เลย โย่นี่นายผู้กล้านะเนี่ย มา โอ้เรียบร้อย เด้งเลย โอ้โห โอ้ยตกลงมาตาย เมื่อกี้นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะทุกคน มา ใครอยากมาเป็นคนที่สองบ้าง โย่หมายเลข50นี่มาแล้ว โอ้โหโว้ยหลบทางหน่อยดิเกียกะว่ะคนจะเข้าเป็นคนที่สองอุ้ย เย้ไดโนเสาร์นี่มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้กระโดด กระโดด โอ้โอ้ยชนะแล้ว โอ้ไอ้นี่มันผ่านแล้วเว้ย อยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้นี่มันจะรอดไปถึงเมื่อไหร่ ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบแล้ว กรุณาไปดื่มน้ำด้วย โอ้เดี๋ยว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 โอ้ มันไม่แดกน้ำแต่มันแดกพนักงานเก็บศพแล้วเนี่ย โอ้ มาเลยมาเลยคนที่สามเชิญ นี่ หมายเลข126โอ้ ผ่านแล้วเรียบเอาเลยนะ ฉันเชื่อในตัวนาย นายตัวเล็กอยู่แล้ว นายต้องผ่านแน่นอนละพวก โอ้ยโอ้เอออย่างนั้นแหละผู้เล่น313ทำตัวได้ดีมาก ไม่ใช้ยานในการใช้ความในสะดวก เฮ้ยไอ้นี่มันซื่อสัตย์ว่ะ เออ ขอให้ความชื่นชมด้วยกัน โอ้โห สุดยอดเลยใครอยากมาต่อบ้างมาแล้วครับผมเว้ยพักกันว้าวเรียบร้อยครับอือหือมานี้มานี้ดูกันว่าจะรอดไหมรอดไหมหมายเลข444อุ้ยโอ้ยรอดเฉยเลยขนาดตัวหนักนะเนี่ยไม่มีเลยแน่นอนจริง ว้าวมาแล้วลูกน้องของม้าก็ได้ตามมาแล้วครับผม มาแล้ว โอ้เรียบร้อย โอ้เด้งไปเลย โอ้หมายเลข136โดนกระแทกนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก หมายเลข135ตุย เอามาเลยว่าแต่นี่กล่องมันเดินได้ไงวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยโอ้ยนี่หนีแล้ว โอ้กล่องกระเด้งเลย โอ้ยในกล่องกูว่ามีคนอยู่แน่เลยลาบูบูโอ้ลาบูบูผ่านแล้ว ผู้เล่น 43 เดินมา โอ้ผ่านเหมือนกันนะครับผม ผู้เล่น 278 โอ้ผู้เล่น 278ก็เด้งแล้วอุ้ยผู้เล่น 406 406นิดเดียว อีกนิดเดียวนายผ่านแน่นอน โอ้ โห อะไรวะเนี่ยโอ้ผู้เล่น14ผ่านนะทุกคนโอเคหมายเลข253ผู้เล่น253มาโอเคผ่านผู้เล่น344จะผ่านไหมผ่านไหมอุ้ยผ่านผู้เล่น246 246โอ้เด้งโอ้ โห อะไรครับเนี่ยโอเคผู้เล่น143รอด <coughs> มาแล้วครับผมผู้เล่น368 368โอ้รอดอยู่แล้ว ผู้เล่น230ไปเลยโอ้ ตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับผมโอ้ย ขณะนี้ผู้เล่น362กำลังจะผู้เล่น37ก็กำลังจะโอ้ผู้เล่น37ลงโอ้ยระเบิดทับหัวผู้เล่น362ตายทั้งคู่เลยผู้เล่น203โอ้203โอ้ยล่วงเหมือนกันโอ้ เรียบร้อยถึงว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ผู้เล่น139มาแล้ว เฮ้ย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 มันจ่อเลยทำไมมันไม่กระเด็นอ่ะทำไมมันไม่เด้งอ่ะอุ้ยปาฏิหาริย์ด้วยปาฏิหาริย์มีจริงสุดยอดมันผ่านแน่เลยโอ้ เรียบร้อย <coughs> เอาแล้วนะเหลือนายคนสุดท้ายแล้วผู้เล่น426คนอื่นเขาผ่านกันหมดแล้วนะ ทำไมมันถึงไม่กล้าไปอีกล่ะเนี่ย โอเครีบมาเลยเพื่อนจะได้รีบไปเล่นเกมต่อไปกันทีรีบมาเลย มาแล้วกระโดดขึ้นเลยเพื่อนกระโดดขึ้นเลย เอาเฮ้ยนี่จะเดินลัดทำไมเนี่ยมันผิดกฎนะรู้ไหม แบบนี้ต้องถูกกำจัดซะแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ดีมากนายทำถูกแล้วขอแสดงความยินดีกับคนเท้าเบากันด้วยนะครับ และตอนนี้วันที่ 4กำลังจะหมดลงแล้วผมจะทำการปิดไฟ เอาแล้วนะยินดีต้อนรับสู่วันที่ 5 กันด้วยซึ่งตอนนี้เราก็เหลือกันอยู่15 คนและในวันนี้ฉันจะลดพื้นที่การแข่งขันให้เหลืออยู่แค่ในอ่างนี้เท่านั้น โดยกฎก็คือทุกคนก็เข้ามาอยู่ในอ่างนี้และถ้าใครออกนอกอ่างจะต้องถูกกำจัดแน่นอน ซึ่งในการแข่งขันนี้จะเอาผู้ชนะเพียง5 คนเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าถ้าเหลือ5 คนเมื่อไหร่ การแข่งขันก็จะสิ้นสุดทันที เอาเฮ้ยผู้เล่น242ทำไมไม่เข้าไปล่ะพอดีว่าผมไม่ชอบเข้าไปอยู่ในที่ที่คนเยอะครับมันร้อนนะครับแล้วมันก็อึดอัดด้วยครับ ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นจบ เอาเลยนะตอนนี้ทุกคนก็ได้เข้ามาพร้อมหน้าพร้อมตากันในอ่างแล้วโย่คู่กัดตลอดกาลอย่างหมายเลข50กับหมายเลข444กำลังปะทะกันอย่างรุนแรงครับผมโอ้โห เฮ้ยอุ้ยปะทะกันใหญ่แล้วครับตอนนี้หมายเลข50กำลังจะอุ้ยโดนผู้เล่น50โอ้ โอ้โหมันตีโคตรแรงอะโอ้โห สงสัยมันพยายามจะผลักให้ออกนะครับมันจะได้ชนะโอ้โห ผู้เล่น50ผู้เล่น50โอ้ตีเลยโอ้ผู้เล่น444ผู้เล่น444โดนไปแล้วครับผมโอ้โห อุ้ยผู้เล่น44ข่มเอาไว้ครับ เฮ้ยหยุดได้แล้ว นี่ยิงขู่ไว้ก่อนเลยทั้งสองคนอยู่ในนี้เลิกตีกันได้แล้วมันน่ารำคาญรู้ไหมทุกคนถึงต้องหลบมาแนวนี้เลยนะครับเพราะว่าจะดูไอ้สองตัวนี้ตีกันนะโอ้ยนี่หลุดแล้วนี่หลุดแล้ว นี่ล่วงลงมา ตอนนี้ผู้เล่นหมายเลข 444 กำลังบาดเจ็บสาหัสนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอ้มันใช้เท้าเขี่ยนี่ตีเลย โอ้นี่ร่วงเลยครับผม พวกนายสองคนถูกกำจัดแล้วล่ะเพื่อน โอ้ผู้เล่นหมายเลข 34กำลังถูกกระทืบอย่างหนักเลย โอ้เรียบร้อยฮะ ตุยเย่เลย เฮ้ยหมายเลข313อยู่นี่นะเว้ยเฮ้ยมันจะขี่รถหนีไปแล้วเว้ย มันลอยไปแล้ว โอ้ย เรียบร้อย นี่แหละผลกรรมแห่งการหนี ขี้โกงที่สุดในโลก ชนเลย เราได้รับข่าวจากผู้เล่นหมายเลข 136 ว่าผู้เล่นหมายเลข 444 สิ้นใจแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้พนักงานเก็บศพก็มาแล้วผมทำหน้าที่ต่อ โอ้ผู้เล่น 126 โอ้ยหมายเลข 126 ร่วงไปจากอ่างแล้วโดนกำจัดแล้วเพื่อน โอ้
ผู้เล่น 126 ถูกกำจัด
เรียบร้อย มีป้ายเลขร่วงอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนน่าจะเป็นของม้าตัวนั้นแหละ โอ้ยตอนนี้ผู้เล่นหมายเลข 14 โอ้ตอนนี้ผู้เล่นหมายเลข 14กำลังโดนขย้ำอย่างแรง โอ้โหผู้เล่นหมายเลข 50กำลังจะฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว โอ้ทำไงดี อ้าวว่าแต่ผู้เล่นหมายเลข 14 หายไปไหนแล้วล่ะ โดนผู้เล่นหมายเลข 50 แดกไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมันกำลังจะเอาเรื่องแล้ว เฮ้ย โอ้ย หมายเลข 136 โดนแล้ว โอ้ผู้เล่น 136 โดนแดกไปอีกคนหนึ่งแล้ว ไม่รู้กันว่าใครจะโดนแดกเป็นคนต่อไป วิ่งหนีเอาตัวรอด ผู้เล่น 149 ถูกกำจัด เฮ้ยใครจะโดนแดกเป็นคนต่อไปวะเนี่ยเฮ้ยมันเลือกแล้วมันเลือกแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็เหลือ 5 คนแล้วนี่ แสดงว่าการแข่งขันเกมที่ 5 ได้สิ้นสุดลงแล้ว กับผู้รอดชีวิตอีก 5 คน ไอ้นี่ก็ยังรอดมาได้นะทุกคนโอ้โหมันโคตรดวงดีอ่ะ ผู้รอดชีวิต 5 คนสุดท้ายได้มาเปลี่ยนชุด ก่อนที่จะเตรียมตัวไปรับประทานอาหาร นี่คือการร่วมทานอาหารมื้อค่ำนะครับผม ซึ่งเป็นอาหารก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมสุดท้าย ว่าแต่ผู้เล่นหมายเลข 50 ไปไหนวะทำไมไม่มาร่วมทานอาหารด้วยเลย เฮ้ย สงสัยมันแดกคนอื่นจนอิ่มแล้วล่ะ มันก็เลยไม่มาร่วมทานอาหารด้วย เอาแล้วนะทุกคน วันที่ 5 ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอให้ทุกคนได้พักผ่อน และเตรียมเล่นเกมสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันด้วยล่ะ เฮ้ยทำไมจำนวนผู้รอดชีวิตลดลงเนี่ย ใครเป็นไรเปล่าเปิดไฟดิ เฮ้ย โอ้เรียบร้อยไปแล้วผู้เล่น 43 กับผู้เล่น 56 ถูกผู้เล่น 50 จัดการแล้ว ไอ้นี่ชัวร์เลย เอาแล้วนะ เกมสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งกฎกติกาก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เพราะในวันนี้จะให้วิ่งแข่งกันแค่นั้นเอง กฎกติกาก็คือ ถ้าใครวิ่งไปถึงประตูตรงนั้นก่อน ก็จะได้เป็นผู้ชนะแห่งเกมนี้ แล้วก็ได้รับเงินไปเลย100 ล้านบาท ส่วนคนที่วิ่งได้ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 นะ ก็จะต้องถูกกำจัด เอาเราพูดให้ทุกคนพร้อม เข้าที่ระวังไป
โอ้ย
โยโย่ตอนนี้ผู้เล่น50ไปแล้วผมโอ้ผู้เล่นหมายเลข368ก็ตามไปโอ้ใครจะชนะวะเนี่ยผู้เล่น 50ถึงแล้วโอ้
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองทางไม่มองเธอ
ยเรียบร้อ ย โอ้ตอนนี้หมายเลข368กันเลยจะตามไปแล้วผมกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วเอ้ยใครจะเป็นผู้ชนะเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยโดนหมายเลข50สอยไปแล้วโอ้ยอุ้ยหมายเลข368ไม่ยอมแพ้แน่นอน เฮ้ยมันเอาส้อมมาจากไหนวะเนี่ยได้จากการตอนกินอาหารมื้อค่ำแน่เลยโอ้ยเรียบร้อยโดนฟันเลยอุ้ยแล้วไงต่อโอ้มันหยิบมีดมาแล้วมันหยิบมาแล้วเฮ้ย โอ้เรียบร้อยโอ้ เรียบร้อยเลยครับผู้เล่น50โดนแทงโอ้ไม่นะตัวตึงเอ้ยแล้วไอ้นั่นก็จะถึงเส้นชัยแล้วเย้ และเราตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะผมนั่นก็คือผู้เล่นหมายเลข368นั่นเองครับ และนี่เงินรางวัล100 ล้านบาท เอ้าทำไมมีแค่1 บาทอ่ะเฮ้ยพนักงานเก็บศพถามหน่อยดิ เงิน100 ล้านบาทหายไปไหนหมดทำไมมีแค่1 บาท พอดีว่าเงินก้อนสุดท้ายที่เราได้มาพวกเราไปซื้อรถตู้มาแล้วครับ รถที่อยู่ในคลิปอธิบายกฎหมายอาญามาตรา334ถึง366/4อ่ะจำได้ไหม เอาแล้วนะผู้ชนะนายกลับบ้านได้เลยนะเดี๋ยวอีก4 ปีข้างหน้าเดี๋ยวค่อยได้เงิน100 ล้าน